นายกอธิบายหน่อย อันนี้เป็นอุปนายกใช่ไหม
นายกครับ
เป็นนายกเมื่อปีแล้ว
ใช่ครับ
โอเคนายกสมาคมหนังกลางแปลง
ใช่ครับ
เป็นคนที่ร่วมกับเราตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างสถานการณ์ดีขึ้นไหม
ก็ตั้งแต่กรุงเทพกลางแปลงครั้งที่แล้วหนังกลางแปลงถือว่าฟื้นเลยครับท่านผู้ว่าขอบคุณด้วยครับ
ฟื้นเลยนะโอเคดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับ
เอาวันนี้ทำอะไรมาโชว์เนี่ย
ครับ ก็เป็นนิทรรศการก็อันนี้เป็นเครื่องฉายเมื่อห้าสิบปีที่แล้วครับ
โอ้มีควันด้วยนะน่ะ
ใช่ครับนี่
เฮ้ยใช้ถ่านเหรอ
ใช้ถ่านเลยครับ
โอ้นี่เครื่องฉายสมัยห้าสิบปีแล้ว
ครับ
ไอ้อะไรใช้ถ่านเหรอ
ใช้ถ่านครับ
ถ่ายแล้วมีหนักมากครับ เผาเหรอ
ใช่ครับใช้ถ่านเผาถ่ายแล้วครับจอแล้ว
โอ้ อย่างนี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเครื่องใช้ฟิล์ม
ใช้ฟิล์มนะครับอันนี้ครับ
แล้วก็ใช้โอ้โหนี่แค่มาดูเครื่องนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่อายุอายุต่ำกว่าสามสิบไม่เคยเห็นแล้วครับ
อ่ะลองดู มีไหมยังมีไหมมีใช้อยู่ไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับทุกว่า
และสมัยก่อนหนังก็คือฟิล์มมีม้วนเดียว
เรื่องหนึ่งจะมีหกม้วนครับ
เอาหกม้วนไม่แต่ว่าคือก๊อปปี้เดียวเลย หกม้วนต่อเนื่องกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับผม
มันก็ต้องฉายโรงเดียว
ต้องถ่ายรูปเดียวครับ
แล้วถ้าเกิดฟิล์มไหม้ทำไงอ่ะ
ฟิล์มไหม้ก็ตัดต่อใหม่ครับท่าน
มีฟิล์มไหม้เหรอมีโอกาสเหรอ
เรามีเครื่องตัดต่อครับท่าน
โอ้โหนี่นะนี่คือต้องมากอฟิล์มใช่ไหม
พอกลับ
พอฉายเสร็จมาไหนลองทำดิ
พอพอเวลาฉายเสร็จแล้วหัวมันจะลงครับ
มันก็อยากทำนะกลัวทำเขาขาดเลยเนี่ย เฮ้ยผิดด้านเหรอ
อันอันนี้อันนี้เป็นฟิล์มรุ่นใหม่ครับท่านผู้ว่า
เหนียวหน่อย อ๋อ
ท่านผู้ว่าก่อได้เลยครับอันนี้มันสำหรับคนถนัดซ้ายท่านผู้ว่าครับ
อ๋อ นี่เหรอ
กอต้องอย่างนี้
อ๋อต้อง ต้องจับด้วย
ใช่ ให้มันตึงครับ
พอฉายเสร็จก็ต้องรีบมากอกันเลย
ไม่งั้นหัวมันจะลงเราก็ต้องวิ่งไปจอนะครับ
อ๋อ
วิ่งวิ่งเอามอเตอร์ไซค์วิ่งนะครับ
ดูนะเนี่ยโอ้โห อันนี้คือควันควันนี่คืออะไรถ่านเหรอ
อันนี้ไว้ฉายวันพรุ่งนี้ครับท่าน
อ๋อนี่พรุ่งนี้องค์บาก
องค์บาก
พรุ่งนี้จาพนมมาด้วยพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งนะองค์บากแต่ว่ามาได้ห้าโมงนะได้
ท่านผู้ว่ายังแข็งแรงขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ดูได้ไง
ดูดูว่ามันทำงานยังไงครับ
ให้ขึ้นไปเลยให้ขายขึ้นไป ทำได้
ต้องต้องต้องถ่ายจากตรงนี้ครับท่าน
นี่คืออะไร
ก็ก็ท่านมองเข้าไปดิครับมันจะเห็นเป็นเป็น
อ๋อเป็นตัวฉาย
เป็นแสงเพื่อเพื่อเพื่อให้แสงวิ่งมานี่ครับท่าน
โอ้ นี่ต้องผูกผ้าแพรเนี่ย
สมัยก่อนต้องมีการยกภูก่อนครับ
ไม่งั้นไม่ไม่งั้นไม่ติด
ใช่ครับแล้วท่านผู้ว่าดูเนี่ยนี่คือกลไกการเดินฟิล์มของมัน
โอ้โหมีเสียงแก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 
คลาสสิกครับแบบนี้
อันนี้เสียงในฟิล์มป่ะ
เสียงในฟิล์มครับ
เหรอ
เสียงในฟิล์มครับ
สุดยอดเลยเครื่องนี้แค่มาดูแล้วทำไมต้องมือหมุนเนี่ย
ไม่ต้องหมุนครับผม
อ๋อไปเอง เรื่องหนึ่งใช้หกหกม้วน
แล้วเวลา เวลาหมดม้วนก็เปลี่ยนครับ
อันนี้ม้วนหนึ่งกี่นาที
ยี่สิบนาทีครับ
โอ้โห สุดยอดแล้วนั่นนะ
หาไม่มีแล้วครับ
หาไม่มีแล้ว โอ้โหร้อนเลยเนี่ยหน้าผมหน้าผมร้อนเลยเนี่ย
ตัว ท่านผู้ว่าต้องลง
มันใช้อะไรใช้ใช้ถักเนี่ยมีควันควันนี่คืออะไร
สมัยก่อนหนุ่มสาวจีบกันถ้าควันขึ้นนี่แสดงว่าหนังฉายแล้วครับท่าน
เอาเหรอจริงเหรอ
จริง
นี่เก่าแก่นะเวลา
ครับ
นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์นะฮะซอฟต์พาวเวอร์นะ
ครับ
แวะมาดูกันได้แค่ดูตรงนี้ก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ครับท่านครับ
อ่ะไปลงต่อเฮ้ยเอารับไปหน่อย
ลงทางนี้ก็ได้ครับ อันนี้เอาไวครับนะ
อันนี้อะไร
อันนี้คือ อันนั้นห้าสิบอันนี้หกสิบครับหกสิบปี
หกสิบปี
ท่านเคย
แต่ขนาดฟิล์มมันเล็กกว่า
อ่าไม่อ่าขนาดปีเท่ากันครับแต่ว่าตัวฉายเฉพาะอันนี้ ผมว่าเหลือแค่ไม่กี่ใบเนี่ยมันหายแล้วครับ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ที่ที่ใช้สร้างหนังเรื่องมูลรักนักพากย์ตอนนี้ครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยชุดนี้ครับ
โอ้โหเก่าแก่นะ
เก่าแก่มากครับ
ดีครับอ่ะมาท่านนายกจะคอยอธิบายให้ฟังนะ
ได้ครับ
เฮ้ยฟิล์มขาดแล้ว เอาแล้ว
<laughs>
ขาดป่ะเนี่ย
อันนี้มืออาชีพครับไม่ต้องห่วง
ผมไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับท่านครับ
เออเอา